อ่าโอเคก็กล่าวสวัสดีครับเดี๋ยวผมช่องตุ๊กตา Doma นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวละครใหม่ใน map All Star Tower Defense แล้วก็ระบบใหม่ใน map นี้ด้วยนะครับ ก็ อ่าจะเป็น ในส่วนของตัว Crocodile นะครับ ซึ่ง วัตถุดิบในการ Evo ก็จะมี อ่า Crocodile สี่ดาวพวกตัว Alabasta นะครับ ซึ่งพวก ตัว Alabasta เนี่ยก็สามารถหาได้จากด่านวันพีนะครับ นี่นะครับก็จะใช้เป็นเจ้า Crocodile ร่างนี้สองตัวกับ ตัวพวกนี้นะครับ ส่วนระบบใหม่ที่ผมจะมา รีวิวก็จะเป็นระบบ trade ตรงนี้นะครับ คือถ้าเลเวลสี่สิบจะสามารถ trade ได้แต่ถ้า เลเวลยังไม่ถึงสี่สิบก็ไม่สามารถ trade ได้นะครับ ก็จะมี trade ขึ้นตรงนี้ แล้วก็รอดูครับว่าเขาจะ trade อะไรให้เรา ถ้าเราจะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวละครเข้าไปครับ ถ้าเรายืนยันที่จะแลกเปลี่ยนก็ กด โอเคตรงนี้ครับ แต่อันนี้ผม ขอไม่แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ระบบใหม่อีกอย่างก็คือจะเป็น ในส่วนของกล่องสมบัติตรงนี้ครับที่เราสามารถไปหาได้นะครับ ก็จะให้มาเป็นเงินบ้างเพชรบ้างแล้วก็เป็นพวกตัวแคปซูลนะครับ ซึ่งตัวแคปซูลหาจากไหนได้นะครับก็ หาจากตรงนี้ครับ แต่จะใช้เป็น Robux ในการสุ่ม ซึ่ง ถามว่าออกยากไหมก็ยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเปลืองด้วยนะครับ ในการที่จะได้ Epic กับ Legendary นะครับ ส่วนพวก Uncommon กับ Common ส่วน Uncommon กับ Rare ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เป็นพวกแบบ ตัวเก่าๆนะครับ แต่แค่เป็นแบบชุดใหม่ครับ ก็จะเป็นพวกเนสโก โรจิมารุอะไรนะครับแต่ว่าเป็นแบบชุดใหม่ครับ ก็จะไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ผมขอเล่นเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นโหมด normal แล้วกันนะครับ ก็ขอวาง crocodile ตรงนี้ยังดีกว่า ยังไม่มีลูกศรมา โอเค เดี๋ยวผมขอวางเลยแล้วกันนะ นะครับ damage เริ่มต้นของ Crocodile ร่าง Awakened ก็ อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เออ ของ อ่า Alligator Awaken นะ ก็จะปาเป็นทอร์นาโดนะครับ ใช้เป็นผลทรายนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็เหมือนจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยนะครับ อ่า โอเค ตังก็พอแล้วครับ ขั้นแรก อ่า ก็ใช้ราคา ห้าร้อย การอัพนะครับ อัพก็ให้ ก็ damage ก็จะเพิ่มมาอยู่ที่ สองพันสิบ นะครับ โอ้ ตอนนี้ของผมเลเวล สามสิบห้า นะครับ ยังไม่รู้ว่าถ้าเลเวล แปดสิบ จะเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ เอ เอฟ เค ตังไปก่อนนะครับ อ่าก็ตังครบแล้ว อัพขั้นต่อไปใช้ตังหนึ่งพันสองนะครับ เพิ่ม damage สองพันสิบเหมือนเดิม ก็เป็นสี่พันยี่สิบ ตอนนี้ก็ เอ เอฟ เค ตังเหมือนเดิมนะครับ ขอวางโคนันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าทางนะครับ ตัว Decelerate มันจะวิ่งไวนะครับแบบนี้ โอเคครับ อัพขั้นต่อไปก็ใช้ตังอยู่ที่ เพิ่ม damage มาเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ครับ นะครับขั้นต่อไปก็จะเพิ่มมาเป็น สี่พันยี่สิบ เลยครับ ใช้เงิน สองพัน นะครับ โอ้เดี๋ยว เออผมลืมใส่ตัวแอร์นี่หว่า ขอวางตัวแอร์ไปก่อน ขั้นสุดท้ายนะครับก็จะใช้ ตังอยู่ที่ สองพัน แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับ เป็น Spirit Damage สี่พันยี่สิบ แล้วก็ลบ ระยะมาเป็น สี่สิบ นะครับ ใช่ครับ เป็นลบเพราะว่ามัน ลบนะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Crocodile ก็จะ มี skill สองรูปแบบก็คือจะเป็น พายุทรายกับ หนามนะครับ damage ก็เกือบสองหมื่น ส่วน ดี พี เอส รวมของผม ถ้ารวมตัวหมื่นนะครับ ถ้ารวมตัว damage หมื่นขึ้นไปก็จะมี Crocodile โคนันแล้วก็ โกคูนะครับ ก็จะเป็นประมาณ ห้าหมื่นนะครับ เพราะว่า Crocodile ก็ เกือบ สองหมื่นนะครับ ส่วน ส่วนโคนันก็อีก หนึ่งหมื่น ก็เป็น สามหมื่นไม่รวมห้าหนึ่งหมื่นห้า ก็เป็นประมาณ สองหมื่นห้า สามหมื่นห้าสิ เออ แล้วก็ อ่า แล้วก็บวกอันนี้อีกก็เป็นห้าหมื่น อาจจะเป็น ห้าหมื่นสาม นะ เพราะอันนี้แค่ หมื่นแปด อ่าตามตรงผมก็จะ ตามตรงผมก็จะจะรีวิว ว่าถ้า ตกลงที่จะเทรดตัวละครว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือ แต่ว่าอันนี้ผมขอไม่เทรดแล้วกันเพราะว่า ถ้าผมเทรดไปอีกผมก็จะต้องเสียตัวละครไปเองครับ คือตอนนั้นผม เทรดตัวละคร ให้ คนอื่นนะครับที่เขามาขาย ซึ่งผมก็เทรดไปเป็นตัว หรือเจ้าหมอนี่นะ ซึ่งก็ถามว่าโหดไหมก็โหด เป็นอ่าเป็นแบบว่าคล้ายพวกตัวเมตาเลยครับ ตอนนี้ขอไป มันดูเหมือนตัวมันไม่ไหว สำหรับในอีเวนท์ที่แล้วนะครับ ที่เหมือนเป็นอ่าอีเวนต์การแข่งเวยนะครับ ของ อ่าเรื่องมหาบุรุษไฟนะครับ ก็เหมือนจะเป็น เจ้าสเปเซอร์บอสเนี่ยที่ ตัวที่ชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือเก่งที่สุดแล้วนะครับ ในการแข่งเวย มังกรมังกร ระเบิด สำหรับเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ skill ของ Crocodile นะครับ แต่ว่า มันผมแค่บอกเฉยๆนะครับว่า skill พิเศษของ ไอ้ตัวนี้เป็นยังไง แต่ผมก็ไม่รีวิวตัวนี้ครับ โอเคจบแล้ว โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ตามตรงก็ ยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้า เจ้าจีนอสนะครับ หรือว่า โทโดโรกินะครับ ก็เอาตามตรงอีกสองตัวก็ถือว่าโหดนะครับ อยากให้ อยากให้หาหาเล่น มานะครับ เพราะว่า มันก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย